ช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะติดตามกิจกรรมดำนารวมที่บ้านคูสว่างอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะนี่เป็นอีกความร่วมมือสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะหลังจากชุมชนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากน้ำท่วมเพราะว่าอยู่กับริมแม่น้ำมูลนะคะชาวบ้านขับเคลื่อนเรื่องนี้ควบคู่กับข้อเสนอให้แก้ไข พ.ร.บ.ภัยพิบัติในระดับนโยบายติดตามเพิ่มเติมกับนักข่าวพลเมืองค่ะ
นี่คือบรรยากาศความร่วมไม้ร่วมมือของไทบ้านคูสว่างตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมื้อนี้เพิ่นมีกิจกรรมการดำนาร่วม หลังจากพื้นที่หม่องนี้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม ในช่วงปลายปี 2565 ที่ผ่านมา
เมื่อนี้เพิ่นมีกิจกรรมดำนารวมนะครับซึ่งเป็น พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะฮะโดยเฉพาะในช่วงปี 2565 ที่ผ่านมานะครับมื้อนี้นะฮะพี่น้องก็เลยมาดำหน้าซอยกันนะครับซึ่งการดำหน้ามื้อนี้ก็เฮ็ดหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นทั้ง หน้าดำเป็นทั้งการโยนเอานะฮะ
นอกจากสิซอยกันดำนาแล้ว เพิ่นก็ยังมีพิธีบายศรีสู่ขวัญข้าวครับพี่น้องครับ อันสะท้อนถึงความพยายามในการเพิงเจ้าของของกลุ่มไทบ้าน
เป็นการเตรียม รับมือ ภัยพิบัติน้ำท่วมปี 66 จะน้ำจะมากจะน้อยไม่รู้นะ อาจจะมีภัยอื่นๆคราวนี้ทุกภัยที่เกิดขึ้นในทุกปี มันมีปัญหาเรื่องการประกาศภัยช้า ซึ่งทำให้ช่วงแรกเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะไม่มีข้าวไม่มีอาหาร เตรียมตัวอพยพเตรียมตัวประสบภัยแต่ว่าไม่มีอาหารทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราต้องมีการเตรียมหาอาหารไว้เบื้องต้น ก่อนที่จะมีการประกาศภัยอันนี้ก็คือต้องมีข้าวก่อนอันดับแรก วันนี้เราเชิญรองผู้ว่ามาด้วยส่งรองมา ก็มาดูเรือ นะครับก็ถือว่าเป็นการ ฝึกจิตสำนึก การช่วยเหลือ ส่วนรวม ของชาวบ้านด้วย
บ้านคูสว่างเป็นชุมชนอยู่ติดริมแม่น้ำมูล ซึ่งในทุกๆปีถ้าแม่น้ำมาหลาย หมู่บ้านหม่องนี้ก็สิได้รับผลกระทบ ภัยพิบัติน้ำท่วมเป็นหมู่บ้านแรกๆของจังหวัดอุบลราชธานี เฮ็ดให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้น ไทบ้าน ร่วมกับภาคีเครือข่าย จึงได้คิดค้นกันว่า สิต้องมีการเพิ่งพาเจ้าของ ถึงเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เรื่องของการปรับโตการอพยพ การโยกย้ายขึ้นไปอยู่ในที่สูง และก็รวมถึงการหาอาชีพรองรับเพื่อเป็น แนวกันชนทางด้านเศรษฐกิจ ให้ไทบ้านสามารถเพิ่งเจ้าของในอนาคต ซึ่งบ่ฮู้ว่าภัยธรรมชาติสิมาแนวใด ก็ได้แต่การตุ้มโฮม การเบิ่งแยงกันของไทบ้าน และก็รวมถึงอยากให้หน่วยงานภาคีเครือข่ายเห็นความสำคัญของพลังหม่องนี้ จั่งเฮ็ดให้เกิดกิจกรรมหม่องนี้ แล้วก็คิดว่าสิเป็นโมเดลที่ดีในการรับมือกับภัยพิบัติ